ท่านผู้ชมจำผู้กำกับโจ้ถุงดำได้ไหมผู้กำกับโจ้ถุงดำคือพันตำรวจเอกทิติสันอุทนผลเป็นผู้กำกับสภ.เมืองนครสวรรค์กับลูกน้องนายตำรวจอีก6คนใช้กำลังรีดทรัพย์จำนวน2ล้านบาทจากนายจีรพงศ์หรือมาวินธนพัฒน์ผู้ต้องหายาเสพติดจนเสียชีวิตคามือเหตุเกิดขึ้นวันที่5สิงหาคม2564เกือบปีละถึงแม้ผู้กำกับโจ้จะพยายามเคลียร์เรื่องราวต่างๆเหล่านี้ด้วยการจ่ายเงินจ่ายทองครอบครัวและกลบเกลื่อนว่าเป็นการเสียชีวิตจากพิษสารแอมเฟตามินแต่หลักฐานกล้องวงจรปิดในห้องสอบสวนผลชันสูตรที่แท้จริงว่าผู้ต้องหาเสียชีวิตเพราะขาดอากาศหายใจจากการถูกถุงดำคลุมหัวรัดคอในที่สุดแล้วคดีความก็เลยขึ้นไปสู่ที่ศาลชั้นต้นและศาลชั้นต้นพิพากษามาแล้วว่าให้ประหารชีวิตผู้กำกับโจ้แต่ให้การเป็นประโยชน์ให้ลดโทษลงเหลือจำคุกตลอดชีวิตส่วนคนอื่นๆก็โดนมากน้อยแล้วแต่นะฮะบางคนก็โดนแค่5ปี4เดือนบางคนก็เดือน7ปีนะฮะมีผู้กำกับโจ้เท่านั้นเองที่โดนพิพากษาประหารชีวิตและเป็นจำคุกตลอดชีวิตแน่นอนที่สุดกระบวนการนี้ผู้กำกับโจ้ก็คงจะอุทธรณ์และฎีกาต่อไปนะฮะซึ่งผมก็ไม่คิดว่าคำพิพากษาจากศาลอุทธรณ์จะฎีกาและฎีกาจะผิดไปจากคำพิพากษาศาลต้นไปเท่าไหร่นักเพราะพยานและการทำหลักฐานชัดเจนแล้วกันทำไมผมเอาเรื่องนี้มาพูดท่านผู้ชมผมได้ข่าวมาว่าผู้กำกับโจ้ซึ่งอยู่ในเรือนจำของคลองเปรมนั้นผิดหวังต่อคำพิพากษาประหารชีวิตและลดโทษเหลือจำคุกตลอดชีวิตมากกลายเป็นคนหมดอาลัยตายอยากอาจจะคิดว่าตัวเองอาจจะมีโอกาสหลุดพ้นออกไปใช้เงินที่ทำการทุจริตและเก็บสะสมเอาไว้หลายต่อหลายปีสักทีเอาละเรามาถึงเรื่องประเด็นหลักละท่านผู้ชมเชื่อหรือเปล่าว่าผู้กำกับโจ้เนี่ยรับราชการตำรวจ17ปี10ปีหลังผู้กำกับโจ้รวยเป็นเงินพันกว่าล้านบาทประวัติการรับราชการของผู้กำกับโจ้นั้นแม้จะมีการเปิดเผยออกมาบ้างแล้วแต่ผมจะแจกแจงข้อมูลที่ชัดเจนถูกต้องแม่นยำเพื่อท่านผู้ชมจะได้ใช้เป็นพื้นฐานในการทำความเข้าใจกับประเด็นสำคัญกว่านั้นที่ผมจะพูดต่อไปทรัพย์สินและที่มาของความร่ำรวยผิดปกติอย่างมากของผู้กำกับโจ้ก่อนหน้านั้นมีการสันนิษฐานว่าประมาณ 500-600 ล้านบาทซึ่งน่าจะมาจากการยึดการนำจับประมูลรถหรูจำนวนมากกว่า400คันท่านผู้ชมครับผมถามว่าผู้กำกับโจ้รวยมาจากกระบวนการยึดนำจับประมูลรถหรูนำเข้าจากต่างประเทศที่เชื่อได้แน่ว่าเจ้าหน้าที่กรมศุลกากรนั้นมีส่วนรู้เห็นด้วยแค่นั้นเลยย้อนหลังมาดูนิดหนึ่งท่านผู้ชมผู้กำกับโจ้เกิด29มิถุนายนนะฮะที่ผ่านมาแล้วเนี่ยปัจจุบันอายุ42ปีเป็นนักเรียนในร้อยตำรวจรุ่น57ครั้งแรกรับราชการยศร้อยตำรวจตรี 2547 2548 ไปเป็นรองสารวัตรสถานีตำรวจภูธรโคกเคียนนราธิวาส 2549 อีกปีหนึ่งได้รับแต่งตั้งตำแหน่งรองสารวัตรกองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดกองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 16 พฤษภาคม 2559 ย้ายไปปฏิบัติหน้าที่ณกองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติด 4 กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดผมตั้งข้อสังเกตอย่างนี้ท่านผู้ชมตอนผู้กำกับโจ้อยู่ที่กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยาวนานถึง10 ปีท่านผู้ชมอยู่ที่กองบัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดยาวนานกว่า 13 ปีระหว่างนั้นมีโอกาสทำคดีสำคัญอย่างเช่นคดีพันตำรวจโทธนกฤษนิตสพันธ์สวัสดิ์สอบสวนสายทางหลวง1กองกำกับการ1กองบังคับการตำรวจทางหลวงร่วมภริยาค้ายาเสพติดข้ามชาติสืบสวนจับกลุ่มแก๊งค้ายาเสพติดเครือข่ายข้ามชาติอีกหลายคดีเช่นจับกลุ่มเครือข่ายนายชัยชนะแก้วพิมพามาเฟียค้ายาเสพติดข้ามชาติชาวลาวที่โยงกับเบนซ์เรซิ่งนายอัครกิจวรโรจน์เจริญเดชอดีตสามีของดาราสาวแพทณปภา 13 ธันวาคม 2562 ได้รับแต่งตั้งให้เป็นรองผู้กำกับสืบสวนสถานีตำรวจภูธรจังหวัดพิษณุโลกอีกปีหนึ่งต่อมาปีเดียวนะเป็นรองผู้กำกับปีเดียวได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งผู้กำกับการสถานีตำรวจเมืองนครสวรรค์สถานีตำรวจภูธรเมืองนครสวรรค์จังหวัดนครสวรรค์เอาล่ะเรามาดูกันผู้กำกับโจ้เนี่ยมาดูภาษีผู้กำกับโจ้ยื่นภาษี7 ปีรายได้รวมที่ผู้กำกับโจ้ระบุมาคือ 2,960,000 บาทแต่ว่าบัญชีเงินฝากผู้กำกับโจ้มีถึง 1,243 ล้านบาทท่านผู้ชมทวนอีกทีนะท่านผู้ชมผู้กำกับโจ้ยื่นภาษี7 ปีรายได้รวม 2,960,000 บาทแต่บัญชีเงินฝากผู้กำกับโจ้มีเงินฝากรวม 1,243 ล้านบาทในชื่อผู้กำกับโจ้ได้มีการตรวจสอบการเสียภาษีผู้กำกับโจ้ว่าทั้งหมดนี้มีรายได้รวม 2,960,000 บาทพอไปดูทรัพย์สินของผู้กำกับโจ้ค้นพบว่าผู้กำกับโจ้มีเงินฝากธนาคาร3บัญชีมีชื่อเป็นเจ้าของบัญชีมีผู้มีอำนาจเป็นผู้มีอำนาจในการถอนเงิน3บัญชีรวมแล้ว 1,243 ล้าน 813,772 บาท 48 สตางค์แบ่งเป็นบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงเทพสาขาตลิ่งชันประเภทสะสมทรัพย์เลขบัญชี 211-0-57181-3 ชื่อบัญชีผู้กำกับโจ้เองใช้เวลาเป็นเวลา10 ปี 2554 ถึง 2564 บัญชีนี้ทำรายการฝาก 258 รายการรวมเป็นเงิน 1,197 ล้านบาท 694,152 บาท 48 สตางค์แสดงว่า 10 ปีนั้นคือ 10 ปีของการที่ทำงานอยู่ในกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดอนุมานได้เลยว่าเงินที่เอามาฝากนั้นคือเงินที่ไปรีดไถพ่อค้ายาเสพติดฝากตั้งแต่วันที่ 1 กุมภาพันธ์ 2554 ถึง 23 เมษายน 2564 มีเงินฝากถึง 1,197 ล้านบาทมีบัญชีเงินฝากธนาคารกรุงเทพสาขาหลัก 4 บัญชีชื่อผู้กำกับโจ้มี 8 รายการจำนวน 11,542,000 2,450 บาท บัญชีที่ 3 บัญชีเงินฝากธนาคารกสิกรไทยสาขาราชวัตรชื่อบัญชีผู้กำกับโจ้เช่นกัน ปี 2554 ถึง 2557 ในช่วงนั้นยังอยู่กับกองบัญชาการปราบปรามยาเสพติดทำรายการฝากจำนวนเงินถึง18 รายการ รวมเป็นเงิน 34,577,110 บาท เมื่อผมลงไปดูรายละเอียดในการฝากเงิน ผมจะพบว่ารายละเอียดระบุชัดเจนว่าเป็นการฝากเงินครั้งละหลากหลายล้านบาท เดือนละหลายๆ ครั้ง บางครั้งมีการฝากเงินจำนวนมากเป็นหลากหลาย10 ล้านภายในวันเดียวก็มียกตัวอย่างเลยท่านผู้ชม วันที่ 5 กุมภาพันธ์ 2557 มีฝากเงิน 2 ครั้ง ครั้งที่ 1 21,999,800 บาท ครั้งที่ 2 1,999,750 บาท รวมเป็นเงินฝากวันเดียวเลยนะ 23,999,550 บาท ผมเอาตัวเลขให้ดูบัญชีให้ดู 20 มิถุนายนมีการฝากเงิน 1 ครั้ง 15 ล้านบาท 20 พฤศจิกายน 2557 ฝากเงิน 3 ครั้ง ครั้งละ 10 ล้านบาท วันเดียวเป็นเงิน 30 ล้านบาท 8 ธันวาคม 2557 มีการฝากเงิน 1 ครั้งจำนวน 30,999,900 บาท 17 เมษายน มีการฝากเงิน 2 ครั้งแบ่งเป็นครั้งที่ 1 17,902,500 บาท ครั้งที่ 2 12,540,000 บาท รวมเป็นเงินฝากวันเดียววันที่ 17 เมษายน 30,442,500 บาท เรามาดูบ้านและที่อยู่อาศัยของผู้กำกับโจ้เขาเป็นเจ้าของบ้านเลขที่ 79/898 พร้อมสิ่งปลูกสร้างอื่นบนที่ดิน 4 แปลงรวม 5 ไร่ในตำบลบางชันอำเภอคลองสามวาผู้กำกับโจ้ติดต่อซื้อจากผู้ขายวันที่ 20 กรกฎาคม ถึงวันที่ 23 ธันวาคม 57-58 มูลค่ารวม 54,150,000 บาท เงินอันนี้เนี่ยท่านผู้ชมที่ซื้อที่เนี่ยถอนออกมาจากบัญชีเงินฝากทางกรุงเทพสาขาตลิ่งชัน ในชื่อผู้กำกับโจ้มาซื้อ ผมเอารูปให้ดูนะฮะมีทั้งสระว่ายน้ำรถยนต์พบว่าผู้กำกับโจ้เป็นเจ้าของกรรมสิทธิ์หรือสิทธิครอบครองรถยนต์จำนวน 15 คัน แต่คิดเป็นเงินเพียง 6,190,000 บาทเท่านั้น ทั้งที่ในความเป็นจริงแล้วมูลค่าต้องมากกว่านั้นหลายเท่า พิจารณาจากรถแล้วเป็นยี่ห้อหรูหลายคัน ไม่ว่าจะเป็นเบนซ์ ออดี้ ปอร์เช่ข้อมูลเก็บข้อมูลการเช่าซื้อรถยนต์ยี่ห้อลัมโบกินีหมายเลขทะเบียนจก5กรุงเทพมหานคร เช่าซื้อกับบริษัทราชธานีลีสซิ่งชำระค่าเช่าซื้ออัตรางวดละ 534,334 บาทต่อเดือน เป็นจำนวน 60 งวดชำระค่าซื้อครบถ้วนเมื่อ 6 พฤศจิกายน 2556 เป็นจำนวนเงิน 32,060,040 บาท ส่วนต่างจากราคาจำหน่ายจริงราว 14 ล้านบาท แสดงว่าน่าจะมีเงินดาวน์รถอีกประมาณ 15-20 ล้านบาท รถคันนี้มูลค่า 40-50 ล้านบาทท่านผู้ชมครับ นอกจากนั้นก็เป็นหนี้สินเช่าซื้อรถยนต์ ทั้งหมดนี้ที่ผมเอามาพูดเนี่ยมันมีหลักฐานหมดเลยท่านผู้ชม หลักฐานเบอร์บัญชี หลักฐานเงินเข้าของผู้กำกับโจ้ปฏิเสธไม่ได้เลย ข้อมูลเงินสดทรัพย์สินของผู้กำกับโจ้ที่ผมเอามาเล่าให้ฟังเนี่ยมูลค่าจริงตามท้องตลาด ไม่ใช่ตามที่ทางการประเมินซึ่งต่ำความเป็นจริงมาก ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์บ้านและที่ดิน ทั้งหมดแล้วมูลค่าน่าจะไม่ต่ำกว่า 1,400 ล้าน 1,500 บาทผู้กำกับโจ้เนี่ยเป็นตัวอย่างที่เห็นได้ชัดเลยว่าการจริงๆและการจับทุจริตในประเทศไทยหากมีการบูรณาการด้านข้อมูลข่าวสารเอา Big Data ที่หน่วยงานต่างๆมาปราบปรามการทุจริตคอร์รัปชันประพฤติมิชอบก็จะง่ายได้เหมือนพลิกฝ่ามือไม่ว่าจะเป็นการยื่นภาษีการเสียภาษีกับกรมสรรพากรของเจ้าตัวกับคู่สมรสการจดทะเบียนเป็นเจ้าของอสังหาริมทรัพย์รถยนต์การแสดงบัญชีทรัพย์สินหนี้สินต่อปปช.ข้อมูลการฝากเงินถอนเงินเงินโอนเข้าออกจากบัญชีซึ่งสำนักงานป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินสามารถขอได้จากธนาคารพาณิชย์ทุกแห่งได้อยู่แล้วนี่คือตำรวจหนุ่มคนหนึ่งรับราชการมาแค่17 ปีถูกจับตอนอายุ41 ปีแต่มีเงินมากมายถึง 1,500 ล้านบาท 1,500 ล้านบาทในชื่อเขาเองเลยนะท่านผู้ชมไม่ได้เอาไปชื่อคนอื่นนะยังไม่นับทรัพย์สินที่ซุกซ่อนหรือฝากไว้กับนอมินีอีกไม่รู้กี่คนอีกกี่ร้อยล้านบาทผมดูและขบวนการแบบนี้จำนวนเงินที่เข้าแบบนี้ระยะเวลาที่เงินเข้าแบบนี้คงไม่น่าจะเอี่ยวกับการขบวนการรถยึดนำจับประมูลรถยนต์เถื่อนเท่านั้นผมอนุมานได้ว่าต้องเกี่ยวกับขบวนการทำผิดกฎหมายอย่างอื่นเช่นยาเสพติดค้าของเถื่อนค้าแรงงานเถื่อนการพนันออนไลน์แน่นอนว่าแค่ผู้กำกับโจ้คนเดียวมิอาจทำได้แน่นอนน่าจะมีขบวนการใหญ่ที่มีผลประโยชน์มหาศาลอยู่เบื้องหลังเผลอๆเงินที่ผู้กำกับโจ้ฝากเอาไว้นั่นอาจจะเป็นเงินก่อนที่จะมาแบ่งให้กับหลายๆคนที่อยู่เบื้องหลังและต้องเป็นผู้ใหญ่ทั้งนั้นท่านผู้ชมและนี่คือข้อเท็จจริงท่านผู้ชมของระบบราชการไทยของตำรวจไทยบางคนเชื่อว่าทางทหารก็ต้องมีนี่คือประเทศไทยไงรายการนี้เอาแต่ของจริงมาเปิดเพราะฉะนั้นแล้วท่านผู้ชมอย่าคิดว่าผมเนี่ยมีอคติอะไรกับคนโน้นคนนี้ไม่ใช่ผมมีอคติกับระบบที่มันเลวทรามต่ำช้ามีอคติกับคนที่อยู่ในวงการและมีอำนาจแล้วใช้อำนาจในการฉ้อราษฎร์บังหลวงแต่กรณีนี้ไม่ใช่ฉ้อราษฎร์บังหลวงกรณีนี้ก็คือว่ารีดไถคนที่อยู่ในวงการยาเสพติดผมเชื่อเลยว่าเงินทั้งหมดทั้งก้อนเนี่ยมาจากขบวนการค้าแรงงานเถื่อนขบวนการยาเสพติดแน่นอนที่สุดไม่งั้นแล้วเงินมันจะเข้าเยอะขนาดนั้นยังไง 1,500 ล้านพันเกือบรวมทรัพย์สินที่ซ่อนไว้เนี่ยและยังซ่อนอีกเยอะเลยนะท่านผู้ชมยังไม่รู้นี่คือปรากฏในชื่อของเขาใน3ธนาคารผมเชื่อว่ามีนอมินีที่ถือเงินแทนเขาอยู่อีกเยอะเลยงานนี้ท่านผู้ชมคิดยังไงผมไม่ได้คิดยังไงผมมีแต่ความเศร้าเศร้าจริงๆท่านผู้ชมครับขอประทานโทษครับแม่งโคตรทุเรศเลยทุเรศชิบหายเลยงานนี้ดูแล้วเป็นไปได้ยังไงรับราชการตำรวจมา17 ปีมีเงินฝากบวกทรัพย์สินแล้วเกือบ 2,000 ล้านบาทแล้วเงินฝากเป็นชื่อตัวเอง3บัญชีแสดงว่าผู้กำกับโจ้ไม่เคยคิดว่าตัวเองเนี่ยจะต้องถูกจับได้เงินที่ใช้นี่น่าจะเป็นการใช้ซื้อตำแหน่งยัดปากผู้หลักผู้ใหญ่แต่เผอิญไอ้ถุงดำนั่นทำให้คนตายถ้าคนที่ถูกถุงดำคลุมอยู่หรือไม่ได้คลุมถุงดำแล้วเขาไม่ตายเนี่ยนะป่านนี้ผู้กำกับโจ้อาจจะได้ขึ้นเป็นรองผู้การไปละเพราะยัดเงินหนักเหลือเกินแล้วก็ทำกรรมชั่วต่อไปอีกนานแสนนานรู้จักคนรู้จักหน้าไม่รู้จักใจ